สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาไปเที่ยว ชมสำนักสงฆ์ป่าเขาน้อยสามัคคีธรรม ภายในเป็นอย่างไรไปชมกันได้เลยครับ ขอเชิญพี่น้อง บ้านใกล้เรือนเคียง สำนักสงฆ์ป่าเขาน้อย ได้มาร่วมบุญ เพื่อบำเพ็ญกุศล ร่วมกัน ที่วัด เพื่อ สร้างสั่งสมบุญเอาไว้ เพื่อชาติหน้า เราจะได้ ไป สู่สุคติภูมิดีๆ ที่เราทำไว้ ก็เพื่อเสบียงของเรา ไว้ ชาติหน้า ชาติหน้าเราก็จะ ครับนี่คือที่นั่งพักผ่อน นี่ก็เป็นกุฏ เป็น กุฏิของ พระอาจารย์เจ้าอาวาสครับ ตรงนี้ก็มีญาติโยมมา บริจาค ช่วยกันก่อสร้าง นี่ก็คือ แม่ตะเคียนทองที่ มีคนนำขึ้นมาจาก คลอง เพราะว่าแมคโครขุด ไปเจอ แต่ก่อนที่จะเอามานำมานี้ก็ ขอบวงสรวงถ้างั้น รถแมคโครยกไม่ขึ้นแมคโคร ต้อง ช่วยฉุดช่วยดึง แล้วขอ บวงสรวง กราบไหว้แล้วก็ขึ้นได้ นี่ก็คือถังไผ่แล้ง อบต.ให้มา นี่คือ คือหอพระไตรหอพระไตร ถ้าหากว่าพระ มา เรียนรู้ก็มาอ่าน พระไตรปิฎก มีครบชุด ในนี้มีสองชุดถ้าหากว่า ญาติโยมหรือว่าพุทธบริษัท ทั้งหลายที่ว่ามา พักผ่อนหย่อนใจแล้วจะมา แล้วก็นำมาอ่านมาศึกษาได้ มีหอพระไตร หอพระไตร นี่ก็รอบๆนี้ก็เป็น นี่ก็เป็นกุฏิอีกหลังนึงเป็นกุฏิอีกหลังนึง ครับแล้วดู ดูทิวทัศน์หน้า มาปฏิบัติ ทำมานั่งสมาธินั่ง เดินจงกรมเดินจงกรมอะไรก็ ถ้าหากจะมาพักผ่อนหย่อนใจก็ ท่านผู้ชมทั้งหลายที่ว่าจะ มาพักผ่อนมาดูมาชมนี่ก็ได้นะครับไม่ไม่เป็นไร ครับตรงนี้ก็ค่อยๆเดินไป เดินมาทางนี้ก็ออกมาทางนี้มัน ก็มี อันนี้ก็ที่ที่เก็บของ ที่เก็บของ ตัวนั้นก็อีกหลังนึงกุด กุดมีอีกหลังนึง ถ้าหากว่า ท่านผู้ชม อยากจะมาดูมาชมมาครับบรรยากาศดีมากครับบรรยากาศที่สดชื่นผมชอบมากๆเลยครับเนี่ยผมชอบ ว่าบรรยากาศนี่โอ้โหสดชื่น ครับบรรยากาศดีร่มรื่นรู้สึกว่า ร่มรื่นชื่นใจมาแล้ว ก็คลายทุกข์ครับ คลายทุกข์ปลดทุกข์ ครับมา มาดูมาชมมา นั่นสัมผัสกับสายตาสัมผัสกับตากับ ตัวแล้วจะรู้ว่าเป็นอย่างไรขอ เชิญมาชมมาดู ครับนี่ก็กุดหลังนึง ครับ ครับในในนี้ก็ยังมีผักหวานครับเนี่ยผักหวาน ผักหวานป่าครับผักหวานป่าป่าด้วยธรรมชาติครับนี่มี มีผักหวานมี อ่า เนี่ยในในวัดนี้แหละ ว่ารู้สึกว่าจะสงวนไว้สงวนไว้ ครับ ผมก็ขอเชิญ ผู้ที่มีจิตศรัทธาใจบุญทั้งหลายมา ร่วมทำบุญ เข้าพรรษา จะครับผมอยากจะขอเชิญผู้ที่มีจิตศรัทธาใจบุญทั้งหลายมาร่วมทำบุญกัน ที่วันพระทีหนึ่งก็มาทำบุญกันครั้งหนึ่ง ครับคือว่ามาร่วมบุญร่วม ทานกันคือว่ามาใส่บาตร เพื่อ เป็นบุญของเราครับบุญนี้ไม่มี ซื้อหาไม่ได้ครับนอกจากทำเอาเองใครทำใครได้ใครรับประทานใครก็อิ่มฉันนั้น พระบรมศาสดาองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ข้อหนึ่งว่า วิริเยทุกขมเจติ จะล่วงทุกข์ได้เพราะความเพียร เมื่อเรามี จิตตั้งมั่นในความเพียร ความสำเร็จ ก็อยู่ที่ตัวเราเองนะครับนะยัง ยังตรัสไว้อีก ข้อหนึ่ง พระ พุทธเจ้าได้ตรัสไว้อีกข้อหนึ่งว่านัตติสันติพลังสุขขัง สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี ความสงบนี้หาได้ไม่ยาก ไม่ใช่ว่าเราจะขึ้นไปอยู่บนดอยบนภูเขาที่จะต้องสงบ ความสงบนี้มันอยู่ที่จิตของเรา จิตเป็นนายกายเป็นบ่าว เมื่อจิตสั่งงาน กายก็ต้องไป จิตสงบ มันก็อยู่ที่เราคือว่าทำให้จิตสงบจิต ให้นิ่งให้ ไม่ให้คิดมากฟุ้งซ่านจิตคิดเท่าไหร่ มันก็ไม่สงบได้ความสงบนี้อยู่ที่ใจอยู่ที่จิตของเรานี่แหละ ครับทุกท่าน ขอ อนุโมทนาที่มาทำบุญที่สำนักสงฆ์ป่าเขาน้อยนี้ทุกท่านครับทุกท่านที่อนุโมทนาขอให้ อายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติสุขสวัสดิ์พิพัฒน์มงคล สมบูรณ์พูนผลนึกสิ่งหนึ่งประการใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการเทอญ ครับสำหรับคลิปนี้ ผมก็จะขอ หยุดไว้แต่เพียงเท่านี้ คลิปหน้าเจอกันใหม่ อย่าลืมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ